เมื่อวานนี้โอ้โหพี่ไม่ได้ไปไหนเลยจันทร์อังคาร ติดเป็นแตงเมเลยทองเนื้อเก้า
อย่าว่าแต่พี่เลย
ฮะ
เมื่อก่อนพี่ก็ว่าหนูติดใช่ไหมล่ะ
ใช่ติด
ทุกวันนี้พี่ก็ติด
คือติด ดูแล้วน้ำตารื้นทีเดียวสงสารวันเฉลิมและโดยเฉพาะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ใช่ โอ้โห
ติดเลย
เมื่อวานนี้ไงเมื่อวานนี้อุ้มน้องอุ้มน้องไปหายาย
ละม่อม เออ
นะ วันก่อนละม่อม
เออ
ไข่ตุ้ม
ละม่อมไข่ตุ้ม
ไข่ตุ้ม
คือปรากฏออกมาวันจันทร์โอ้โหติดกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ไข่ตุ้ม
ทำไมต้องไข่ตุ้มแล้วปรากฏว่าเมื่อวานนี้โดนลำยองเฉดหัวจากบ้านใช่ไหม
ออกจากบ้านแล้ว
แล้วยังไง
ตีไข่
เนี่ย
ตีแบบนี้นะ
คือบทเนี่ยถึงใจจริงๆละม่อมไข่ตุ้มเนี่ยคุณเอกราชฮะ
ไหนวันลองตี
คุณดูฮะ
เออแบบนั้นแหละ วันก็ตั้งกระทะนะ
นี่ไง
แล้วก็ใส่น้ำมันหมูลงไป
เชื่อไหมแค่สองวัน คนถางมาทั้งเมืองเลย
ไข่ต้มเนี่ยนะ
ละม่อมไข่ตุ้ม
ไข่ตุ้ม
รอจนน้ำมันหมูเดือด
แล้วปรากฏว่า ละม่อมต้องถูกเฉดหัวมาอยู่กับเราแล้วฮะ
ครับ
มันไม่ยากอะไรเลย
อ่ะสวัสดีครับละม่อม
เอาออกออกมาจากบ้านแล้วเหรอ
วัน สวัสดีค่ะ
มามานี่ลูก
ที่นี่รับสมัครงานไหมคะ
รับลูกรับมานี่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 ก่อนค่ะ
หนูโดนไล่ออกค่ะ
เหรอมาไล่ไล่มาจากไหนอะคะเนี่ย
บ้านคุณลำยองค่ะ
โอ้
คุณนายใจร้าย
จริงหรือเปล่า
ไล่หนูหนูนะทำไข่ตุ้มยังอร่อยเลยค่ะ ไม่เชื่อเอาไปชิมค่ะ ลองชิมไข่ตุ้มหนูดูนะคะ
โอ้มีไข่ตุ้มด้วย
อะไรคือไข่ตุ้มอ่ะ
ไอ้อะไรกล้องเอง
ไข่ตุ้มค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ละม่อม
พิจารณาหนูก่อนก็ได้ค่ะขออนุญาตนะคะ
ไม่ไม่เรามานั่งคุยกันแบบลำยองทองเนื้อเก้าเนี่ย
มา มานี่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 ลูกโอ้โหน่าสงสารแม่คุณ
อะไร อะไรคือไข่ตุ้ม
นั่ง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 ข้างบนลูกนั่งข้างบน
อุ้ยไม่ดีมั้งคะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ถามอะไรหนูอย่างหนึ่ง
ได้ค่ะ
ขนหน้าแข้งขายังไงลูก ฮะ นี่หนูผู้หญิงหรือหนูเป็นผู้ชายแปลงเพศมาลูกบอกพี่ก่อน
พี่ค่ะหนูซ่าแอบเอาไว้
เออ แม่พี่ได้อิจฉาหนูจังเลยขนหน้าแข้งเนี่ย
โกะ
ไปไหนฮะ
เขาเป็นสาวเป็นนาง
จริงหรือเปล่า
เออ
เห็นขนหน้าแข้งไม่คิดว่าเป็นสาวนะ
ค่ะ โธ่พี่โกก็
เออเป็นไงลูก
คือละม่อมคือละม่อมเนี่ยเข้าใจได้แต่ไข่ตุ้มเนี่ยมาจากไหน
มาจากผู้กำกับคนเก่งค่ะ
พี่ออฟเนี่ยเหรอ
พี่ออฟ ใช่ค่ะ
คือบทประพันธ์เนี่ยมีละม่อมถูกไหมฮะแต่ไข่ตุ้มเนี่ยพี่จำได้ว่าไม่มีนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ออฟเขาดูแล้วเขาก็ บอกว่าอีลำง่อมไข่ตุ้มเชื่อพี่ดัง
อ๋อเหรอ
ค่ะ
โอ
เออไข่ตุ้ม
้ นะฮะแล้วหน้าได้เลย
อ่า
หนูไปทำมาค่ะหน้าเนี้ย
เหรอ
ค่ะไหนกล้องไหนกล้องนี้ค่ะ
เออ
หน้านี้หนูไปทำมาค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
โก
ถ้ารู้ว่าทำหน้าอย่างนี้แล้วดังที่ทำมั่งนะเนี่ย
ฮะ
จริงๆ
เป็นยังไงมายังไงถึงมาเล่นทองเนื้อเก้า
ครับ
เอ่อพี่รุ่นพี่ที่เรียนที่เอาภาษาอะไรดีเอาเอา
ภาษาแบบละม่อมไข่ตุ้ม
โอเค
ละม่อมละม่อมไข่ตุ้ม
อ๋อรุ่นพี่ที่เรียนที่มสวค่ะชื่อพี่หลี่เจินเขาเป็น acting coach เรื่องนี้ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าบทเนี้ยเหมาะกับแกไปไปแคส
อือ
ก็ให้ไป cast เลยค่ะ
แล้วปรากฏว่า cast พี่ออฟเห็นปุ๊บผ่าน
ค่ะ
อ
หน้าตาเลยค่ะ
ืม
โอ้
ล้วน
ไม่มองใกล้ๆตอนแรกมองในทีวีเนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้นะ
คือดูดี
ชื่อชื่อในในเรื่องชื่อละม่อมใช่ไหม
ใช่ฮะ
ๆค่ะ
ใครนึกหน้าละม่อมไม่ออกนึกเหมือนว่ามีคนไปนั่งขัดสมาธิอยู่แถวคางเขา เข่ามันจะตรงๆอยู่สองแก้มอ่ะ
ทุกคนว่าอย่างนั้นค่ะ
กด
นะเหมือนคนนั่งสมาธินั่งขัดสมาธิอยู่
ไม่ อันนี้จบปริญญาตรีมสว
ครับ
ค่ะ
ศิลปศาสตร์ศิลปกรรมศาสตร์
ศิลปกรรมค่ะ
นะฮะแล้วจบปริญญาโทครับ
อ๋อ
ขออนุญาตแก้ข่าวค่ะ
ยัง
ยังเรียนไม่จบค่ะ เหลือทีซีดค่ะ
เหลือที่สี่ก็จะจบแล้วอักษรจุฬา
อ๋อ จริงปะเนี่ย
ค่ะ ด้านละครค่ะ
โอ้
นี่เป็นเอ็กซ์เพิร์ทผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพด้านละครโก
จริงหรือเปล่า
สวัสดีพี่เขาหรือยัง
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
ตะกี้ไปทักเขาว่ายังไง
หนูขอโทษหนูละม่อม
หนูละม่อม
หนูละม่อมหนูก็ไม่รู้
เออ แล้วปรากฏว่าโอ้โหเป็นยังไงบ้างเพิ่งออนออกออกออกปรากฏในละครในวันจันทร์
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดค่ะ โดนตบแล้วก็ออกมาเลยค่ะ
เฮ้ยละครเดี๋ยวนี้เป็นอะไรเนี่ยฮะ
ไวไวไวต้องไวพี่วัน
คนกำลังหลงรักละม่อมเลย มาวันจันทร์วันอังคารไปแล้ว
วันเดียวต้องรู้เรื่องเลยเดี๋ยวนี้
ไม่มีอะไรอีกแล้วเหรอฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ ถ้าอยากให้มีก็บอกคนเขียนบทค่ะ เอา
อ๋อ
ไม่แต่พี่ว่าไม่เร็วนะวันพุธเราบางทีบางคนไม่ค่อยว่างอ่ะ
ละม่อมกลับมา
ใช่
เอามาจัดรายการครอบครัวบันเทิงดีไหม
ก็ไม่ดีนะ
เอาค่ะ
ไม่ดีนะ
อยากได้บุคลิกอย่างนี้เป็นสีสันของครอบครัวบันเทิง
ไข่ต้มกินไข่ต้ม กินไข่ต้ม
คือจริงๆก็คือไข่ต้ม
ไข่ต้ม เออค่ะไข่ต้ม
ไข่ตุ้มค่ะ
ไข่ต้มเร็วกินไข่ต้ม
เดี๋ยวมันพูดไม่ออกหรือมัน
เดี๋ยวระหว่างพี่กินหนูพูดให้
ไม่เวลาจะหมดแล้วก็ต้องถามเขาก่อน
โอเค
จริงๆเนี่ยไม่ใช่คนหน้าใหม่นะฮะ
ค่ะ
ละครรู้สึกสูงเสาร์อาทิตย์พี่ก็เห็นแวบๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรื่อง Sixth Sense ค่ะ เล่นเป็น
ซิกเซนก็เล่นนะฮะเล่นเป็นวิญญาณ
เล่นเป็นมูมู มูมูค่ะ คนคนสนิทของพี่ท็อปค่ะ
อ๋อ
อืม
นี่นี่นี่เห็นไหมอีกบุคลิกหนึ่งเลยก็ นี่ไงฮะ
อืม
ใช่ไหมคนเดียวกันไหมก็
ใช่
เรื่องนั้นก็ไปทำให้ดำเพิ่มขึ้นค่ะ อาจจะไม่ค่อยเหมือน
เอาเหรอ
อืม นี่แหละฮะวันนี้ภูมิใจมากที่กรุณาเมื่อคืนนี้พอรู้ว่าถูกเฉดหัวจากบ้าน
ค่ะ
โทรศัพท์กลางดึกเลย บอกตามเราม่อมมาหน่อย แล้วมาจริงๆ ต้องขอบพระคุณมากเลย
คุณเหมือนกันค่ะ ดีใจมากๆค่ะ
อยากจะมานั่งที่นี่วันพุธไหม
อยากอยากอยู่ค่ะ
มาเสาร์อาทิตย์ดีกว่า
ฮะ
วันพุธคนเขามีแล้ว
ฮะสอนโกติทำแบบละม่อมหน่อย
ได้ค่ะ
เป็นยังไงทำยังไง
เย็บ ทำไง
บุคลิกที่เป็นตัวตนของละม่อม
น้องพูดเนอร์ค่ะ
อืม
พูดเนอร์หน่อย
พุทเนอร์
อืม
ได้ไหมคะ
ไอ้พุทเนอร์เรื่องพุทเนอร์นี่ธรรมดาเพราะคนอ่างทอง
อืม
เข้ากรุงเทพตอนแรกก็เนอร์
ไหนลองคุยกัน
เป็นไงมั่งสบายดี
สบายดีตัวเอง
แล้วยังไงเราไปทำยังไงล่ะให้ลำยอง
โอ้ย
ให้คุณลำยองเขาไล่ออกจากบ้านอ่ะ
ก็อีคุณลำยองนะมันใช้แต่ฉันแล้วมันไม่ให้เงินเดือนฉันสักบาท
จริงหรือเปล่าไอ้นี่เหลวนี่
สอง สองร้อยแกคิดดูให้ฉันร้อยเดียว
ตบมาแล้วตบมาแล้วไปตบมันเลยมาแล้ว
โอ้ยฉัน ฉันโดนตบมาเมื่อคืนแกไม่ได้ดูหรอก
ดูอยู่ออกจากบ้านมาเนี่ย
โอ้ ไข่ต้มกระเด็นใส่ฉันเลยเมื่อกี้
ขอโทษ
ฮะแล้วจะปลอบกันยังไงจะปลอบกันยังไงปลอบใจเขา
จะปลอบยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิฮะ
ฉันอยาก ฉันอยากทำงานวันพุธหน้า
เออเอาตรงๆนะมาทำมันอื่นดีกว่า ไอคนที่ทำมันพุธมันก็ลำบากอยู่ พ่อแม่มันก็ต้องหากินเอาตรงๆเลยนะ
เออ
มาเสาร์อาทิตย์ไหมเล่าเดี๋ยวจะคุยให้เขาให้เอามาเล่า
วันไหน
เสาร์อาทิตย์นะพวกคุณนะ อย่ามาในวันพุธนะ
เอา เอาละท่านผู้ชมมาวันนี้ขอบคุณมาก
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะไหนๆหนูก็มาแล้วหนูขอแก้ข่าวนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
มีแต่คนลงว่าละม่อมขับมินิคูเปอร์ค่ะ
เออเขาบอกขับมินิคูเปอร์
โอ้ ยนามสกุลหนูมินิคูเปอร์ค่ะ ขอแก้ข่าวว่าละม่อมไม่ได้ขับมินิคูเปอร์ค่ะมันเป็นของเพื่อนหนูแค่ยืมมาถ่ายรูปแต่ถ้าอยากให้หนูขับมินิคูเปอร์จ้างงานหนูวันพุธค่ะหนูจะมีมินิคูเปอร์ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
อืม มาเสาร์อาทิตย์เถอะหนูเอ้ย
วันนี้ขอบคุณมาก
เดี๋ยวพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือละม่อมไข่ตุ้ม
ไข่ตกไข่แกะเปลือกไข่แล้วทิ้งอ่ะ
ส, สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เก็บด้วย
ขอบคุณนะคะ